ก็วันนี้จะมาพูดถึงVirtual Office นะครับ Virtual Office คืออะไรนะครับ คือสำนักงานเสมือน หรือเป็นสำนักงานที่ไม่เน้นที่ตั้งนะครับ สามารถเช่าซื้อเป็นเจ้าของได้แบบง่ายๆนะครับ เน้นการทำงานผ่านระบบออนไลน์นะครับ เนื่องจากนะครับในปัจจุบันมีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท ต่อสำนักงานเป็นอย่างมากนะครับ ใช้เทคโนโลยีและก็เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลภายในองค์กรนะครับทำได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่น อีเมล โทรศัพท์นะครับ เป็นต้น หรือไม่ก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นVirtual Office ตัวนี้นะครับ สำนักงานเสมือนนะครับ จึงทำให้คนจำนวนหนึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้สถานที่นะครับ โดยอาศัยเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเข้ามาช่วยในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งให้ลดความเสี่ยงในการลงทุนนะครับ ซึ่งทำให้ลดความเสี่ยงนะครับในการลงทุน แล้วก็ Virtual Office นะครับ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีความหมายครอบคลุมเพียงว่า ธุรกิจเล็กๆนะครับ ธุรกิจใหญ่ๆก็สามารถใช้บริการของ Virtual Office ได้นะครับ อย่างเช่นแบบใช้แทนสาขาจริงๆนะครับ โดยการอาศัย Teleworking นะครับ Teleworking ก็คือ การทำงานระยะไกลนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารนะครับ เช่นโทรศัพท์แล้วก็ Internet นะครับ ต่อไปนะครับ การกระทำของTeleworking กับ Virtual Office นะครับ มันทำงานด้วยกันยังไงนะครับ ก็คือด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับ สำนักงานอัตโนมัติทั้งทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็โทรคมนาคมสมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรสาร การประมวลผล ข้อมูลแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การสื่อสารข้อมูลนะครับ ผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์และ Internet หรือการประชุม ทางไกลนะครับ ผ่านจอภาพ ที่สามารถสื่อสารได้ทางภาพ เสียง แล้วก็การเคลื่อนไหว หรือแม้แต่การส่งเอกสารนะครับแลกกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถพูดคุยหรือว่าเห็นหน้าตากันได้เลยครับ แบบเรียลไทม์ แต่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ สามารถทำได้ Teleworking ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงสามารถ มี Virtual Office ที่เป็นสำนักงานเคลื่อนที่นะครับ ด้วยการพกพาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์ติดตัวนะครับ หรือทำงานในบ้านก็ได้นะครับ ก็คือ Virtual Office นะครับ สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ครับ อย่างเช่นทำงานที่บ้านก็เป็นแบบว่าสำนักงานในบ้านนะครับ เป็น Home Office อ่ะ โดยเพียงการติดตั้งแบบว่าอุปกรณ์สื่อสารพวกโน้ตบุ๊กพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเราก็สามารถทำงานในบ้านได้ครับ แต่ว่าจริงๆเราก็มีเป็นชื่อออฟฟิศอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ข้อเสียนะครับ อย่างเช่นแบบว่าจะเริ่มต้นธุรกิจแต่ว่าไม่ใช้ตัว Virtual Office ตัวนี้ครับ นี่จะเป็นข้อเสีย คือคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรียกไปทางอื่นนะครับ ไม่ใช่ใช้เป็น Virtual Office นะครับ ก็จะมีอย่างเช่นแบบว่า Office Space คือเราจะเริ่มทำงานอย่างเงี้ย เราจะก่อตั้งบริษัทเงี้ย เราไปใช้แบบ Office Space เราจะไปเช่า พื้นที่อย่างหนึ่งที่จะทำเป็น Office นะครับ ก็คือการจดทะเบียนนะครับ บริษัท จะต้องมีสถานที่ โดยทั่วไปหากมีการลงทุนเช่าพื้นที่หรือสำนักงานสักห้องหนึ่งนะครับ มันก็ต้องใช้แบบว่าพื้นที่เยอะแล้วก็ ใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ในการ ทำเป็นบริษัทนะครับ ถึงจะจดทะเบียนได้ครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเป็น Office Home นะครับ เป็นสำนักงานที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็คือเราจะจดทะเบียน ออฟฟิศหรือว่าบริษัทของเรานะครับ โดยใช้ที่ตั้งเป็นที่บ้านของเราครับ มันก็ช่วยประหยัดเงินนะครับ ได้หลายบาท แต่ว่า ความเป็นส่วนตัวของเราก็จะลดน้อยลงนะครับ แล้วพอแบบว่านัดลูกค้าจะคุยประชุมงานอะไรเงี้ยครับ มันก็ภายในบ้านก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ และอีกอย่างพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ ในการ present งานนะครับ มันก็จะต้องลงทุนในส่วนนี้ด้วย ประโยชน์นะครับของVirtual Office นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็ลดค่าใช้จ่ายในการ เช่าสำนักงานนะครับ มันสามารถลดได้ยังไงก็ คือไม่ต้องเสียเงินหลักหลายๆหมื่นนะครับ ที่จะไปเช่าอาคารสำนักงาน เพื่อที่จะจัดตั้งบริษัทนะครับ แต่บริการของสำนักงานเสมือนตัวนี้ จะมีพื้นที่ใช้งาน เช่นแบบว่าห้องประชุม ห้องทำงาน แล้วก็ยังมีแบบว่าอุปกรณ์ออฟฟิศแบบครบถ้วนนะครับ สามารถทำงานได้เลย และอย่างที่สองคือลดค่าใช้จ่ายเงินเดือนแล้วก็สวัสดิการของพนักงานประจำนะครับ Virtual Office ตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพนักงานประจำนะครับ เพราะว่าเป็นบริการของ Virtual Office เขามีพนักงานส่วนที่เป็นส่วนที่จำเป็นนะครับในการดำเนินธุรกิจอยู่แล้ว อย่างเช่น พนักงานรับโทรศัพท์ หรือ call center นะครับ เขาจะทำหน้าที่คือการติดต่อรับลูกค้าครับ ติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอย่างสมมติว่าลูกค้าจะมา ทำธุรกิจกับเราเนี่ยครับ เขาจะโทรเข้ามา โดยเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาก็จะเป็นเบอร์ขึ้นต้นด้วย02นะครับ ก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นเบอร์ขององค์กรแล้วก็บริษัทครับ ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีพวกพนักงานส่วนอื่นอย่างเช่นพวก พนักงานรับส่งของส่งแฟกซ์หรือแม้แต่แม่บ้านนะครับ ก็จะเป็นบริการของ Virtual Office ตรงนี้ด้วย เงินลงทุน ระบบเทคโนโลยีการสื่อสารนะครับ ก็คือไม่ต้องติดตั้งหรือว่าวางแผนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ระบบพวก Internet ระบบแลนหรือว่าระบบต่างๆที่จำเป็นต่อองค์กรนะครับ คือเราสามารถเข้าไปทำงานได้ในออฟฟิศเลยครับ หรือว่าจะทำงานส่วนไหนก็ได้ครับเขาจะมีบริการส่วนนี้ให้อยู่แล้ว แล้วก็ ลดต้นทุนนะครับ การเดินทางอาหารเครื่องแต่งกายนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้แม้แต่อยู่ที่บ้านนะครับ ถึงเวลาประชุมก็ ไปประชุมที่ออฟฟิศนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ประชุมทุกวันนะครับ นานๆครั้ง เราก็สามารถลดค่าเดินทาง ลดค่าอาหาร หรือว่าลดเครื่องแต่งกายยูนิฟอร์มอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสุขให้กับครอบครัว ข้อนี้ถือว่าเป็น <coughs> ข้อสำคัญนะครับของVirtual Office ตัวนี้นะครับ คือสามารถทำงานที่บ้าน แล้วก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้มากขึ้นนะครับ แต่ เวลาที่อยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะทำให้แบบว่าธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับ แบบว่าเป็นไม่ค่อยราบรื่นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเราทำงานที่ไหน เรามีบริษัทที่ไหนครับ คือเขาจะรู้ทางโปรไฟล์ของเราคือหน้าเว็บของเราว่าเรามีบริษัท เรามีเบอร์ติดต่อที่เป็นทางการนะครับ ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ส่วนใหญ่พวกใน Virtual Office เขาใช้กันนะครับ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารอะไรพวกนี้ครับ ถ้าจะเอาพวก Google App มาใช้เอา Small Page แล้วก็ Skype Google Plus Twitter หรือว่า Dropbox นะครับมาช่วย อย่าง Google App ก็จะมีพวกGmail นะครับ เพราะว่าเป็นเมลที่มีประสิทธิภาพสูง เราสามารถปรับวิธีการสื่อสาร แล้วก็การเก็บข้อมูลได้อย่างง่าย แล้วก็ ด้วยการตั้งนโยบายหรือว่าตั้งชื่อเมลใน บริษัทนะครับ แล้วก็สื่อสารกับลูกค้าสามารถเราปรับแต่ง หรือว่าส่งเมลเป็นแอดชื่อบริษัทเราได้ครับ ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ยังมีส่วนของ Google Calendar นะครับ สามารถดูกำหนดของพนักงานทุกคน แล้วก็ ตารางนัดลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถดูได้ทาง Internet ครับ ระบบออนไลน์ แล้วก็จะมีตัว Google Sheet นะครับ ก็สามารถใช้เป็น backup ข้อมูลนะครับได้ ส่วนตัว Small Page นะครับ เป็นเว็บสำหรับใช้งานแล้วก็บันทึกสิ่งต่างๆร่วมกันได้ดีครับ โดยปกติ ใช้เว็บนี้นะครับในการบันทึกการประชุมนะครับ แล้วทุกคนก็สามารถพิมพ์ข้อความได้แบบเรียลไทม์ครับ เหมือน Google App ครับ และพิเศษก็คือเว็บมีระบบไทม์ไลน์ครับ ที่สามารถดูเหตุการณ์ย้อนหลังนะครับ ระหว่างประชุมได้ แล้วก็จะมีพวกโปรแกรมอื่นๆพวก Skype อะไรพวกนี้ก็ ช่วยในการติดต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอัตราค่าบริการคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมเอามาจาก Website หนึ่งนะครับที่ไปดูมา ก็จะมี อย่างเช่น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีแบบว่าบริการที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร บริการจัดเก็บเอกสารไปรษณีย์แล้วก็ จัดส่งเอกสารนะครับ อย่างครบถ้วน แล้วก็บริการให้คำปรึกษาจดทะเบียนบริษัท แล้วก็การทำบัญชีนะครับ อย่าง 2,500 บาทต่อเดือนนี่ก็จะมีพวก option เพิ่มขึ้นมาก็คือแบบจะมีห้องประชุม มีบริการระบบเสียงตอบรับอัตโนมัติ แล้วก็มีป้ายชื่อองค์กรครับ หน้าสำนักงานนะครับ แล้วก็มี พนักงานรับโทรศัพท์ครับ ส่วน 3,500 ก็จะ มี ขึ้นมาหน่อยครับ option ขึ้นมาเพิ่มหน่อยก็คือจะมีการบริการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท แล้วก็จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ กับสรรพากรนะครับ ก็มันจะต่างกันที่ราคาครับ ว่าจะเรา องค์กรเราต้องใช้แบบไหนครับ ว่าจะเหมาะสมกับ องค์กรที่เรา ก่อตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับคือ Virtual Office นะครับ ด้วยหลักการทำงานของ Virtual Office ก็จะช่วยให้เรานะครับ สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการลงทุนเลยนะครับ สามารถแบบว่าลงทุน ได้โดยที่แบบ ลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะครับ จบแค่นี้ครับ